ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก่อนเข้ารายการ ช่องมกทายกจ้านเป็นแหล่งรวมเรื่องเล่าประวัติครูบาอาจารย์และประสบการณ์ของพระเกจิอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรวมถึงเรื่องราวเครื่องรางของขลังต่างๆของไทยหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านชอบฟังเรื่องเล่าแนวนี้ช่องมกทายกจ้านก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเป็นช่องใหม่ป้ายแดงยังไงก็ลองเข้าไปรับฟังกันดูนะครับผมขอบคุณมากครับ
รุก
Channel ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมวันนี้ผมก็ได้นำเอาเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ AI เป็น หมากสีขาวบ้างนะครับในกระดานนี้ส่วนหมากสีแดงเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการบุกเข้า ตีกันในกระดานนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนครับสำหรับ AI เลือก เดินเบี้ย หน้าเม็ดขึ้นมาผู้เล่น PlayOK เลือกเดินโคน AI ครับจับขุน เอาละครับจะผูกหมากเข้าตีกันในรูปแบบไหนในกระดานนี้ ขึ้นเม็ดครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ปูสองเบี้ยขึ้นไปลักษณะนี้ จะเป็นม้าโยงขวาไหม AI เอาละครับทิมเบี้ยส่วนขึ้นมายังใจเย็นครับ AI บอกว่ายังไม่รีบครับเดินโคนขึ้นไปสมทบ เตรียมตัวผูกเบี้ย ด้านบนครับ AI ทิมเบี้ยมาอีกครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ก็อย่างเฉยๆครับแม่จับขุนหลบ แม่เอาขุนมาไกลเหลือเกินครับ AI ดูว่าจะ เล่นอีไม้ไหน AI ในกระดานนี้ ปูเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ขึ้นโคนผูกเบี้ย โดดม้ามาโยงขวาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ครับขึ้นเม็ดผูกเบี้ยด้านบนไว้ น่าจะเป็นม้าโยงขวาครับ AI ในกระดานนี้คงจะได้เห็นม้าโยงขวาสู้กับม้าโยงขวา โดดม้ามาครับ AI เดินโคนมาปลูกเม็ด AI นั้นเลือกสวนด้วยการปู3เบี้ยกลางกระดานขึ้นไป จังหวะนี้เลือกกินตัดครับสำหรับเล่น POK AI ต้องโดดม้าขึ้นมากิน ยิงตัดเบี้ย AI ครับสำหรับผู้เล่น POK AI ใช้เม็ดกิน รักษาพื้นที่กลางกระดานไว้ กินตัดเข้ามาครับสำหรับผู้เล่น POK AI ก็ใช้เบี้ยริม กินรักษา พื้นที่กลางกระดานครับ จังหวะนี้ครับเลือก ทิ่มไล่ม้าครับ AI โดดม้าหนี ปูเบี้ยมาครับสำหรับผู้เล่น POK AI เลือกกินตัดเข้าไป สวบ เอาครับจะบุกด้วยอีไม้ไหนครับสำหรับผู้เล่น POK แม่จังหวะนี้ครับใช้เม็ดกินขึ้นมา AI ใช้เม็ดสวนกินขึ้นไปโอ้โห ตายหลายศพครับจังหวะนี้ ดุเดือดจริงๆ AI เลือกเดินโคนขึ้นมา เตรียมตัวทิ่มม้าครับ เดินโคนขึ้นมาผูกครับสำหรับหมากแดงของฝั่งผู้เล่น POK AI ขอไปครับโจมตีโคน เลือกเดินขุนมาผูก เอาละครับ AI จะบุกด้วยวิธีไหน จังหวะนี้เลือกถอยม้าครับสำหรับผู้เล่น POK จะใช้ม้าแลกโคนหรือเปล่าจังหวะนี้ ทำลายโคนครับตำแหน่งโคนของฝั่ง AI นั้น เกะกะเหลือเกินครับสำหรับผู้เล่น POK แหมเลือกทำลายเลยครับ ใช้ม้าแลกเข้าไปสังเวย AI ใช้ม้าตัวนี้โดดขึ้นมากิน ใช้โคนทิ่มม้าครับจังหวะนี้ โอ้โห AI ไม่หลบครับเลือกเดินเรือมาตำแหน่งนี้ กินดิครับผมแม่ ซัดไป AI โดดม้ากลับมากินจังหวะนี้ ป้าบเขาให้ เอาละครับ ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ ตัวหมากก็เหลือจะเท่ากันครับดูว่าใครจะชิงจังหวะบุก ในปลายกระดานได้ คมกว่ากัน เกมปลายกระดานของใครจะแน่กันครับ เลือกยึดครองเรือ เดินเรือมาผูกม้าครับจังหวะนี้เป็นการกดต่อขุน ฝั่งผู้เล่น POK คว้าเรือมาตำแหน่งนี้ยึดครองเรือไปอีกหนึ่งครอง AI ว่าไงครับทำไงครับเนี่ย AI โดดม้าขึ้นไปโจมตีเรือ ก็เป็นการโจมตีโคนไปในตัวด้วยครับจังหวะนี้ ใช้เรือผูกโคน นะครับถือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดี จังหวะนี้ต้องโดดม้ากลับมาครับสำหรับ AI น่าจะเล็งเบี้ยตัวนี้อยู่นะครับโอ้โหรู้ทันครับเดินเรือมาผูก ไว้อีกชั้นหนึ่งครับสำหรับผู้เล่น POK AI เสริมโคนขึ้นมา โอ้โหชิงจังหวะ ฟาดลุกครับสำหรับผู้เล่น POK ต้องหลบครับหลบมาตานี้สำหรับขุนขาว นี่แล้วเรือสองตัวนี้เป็นกาดให้ขุนได้อย่างดีครับ เดินเรือ มากดโคนครับจังหวะนี้ AI ครับเลือกทะแยงโคนขึ้นไป โจมตีเรือของฝั่งผู้เล่น POK เลือกใช้เรือกินม้า เอาละครับยังไงครับเนี่ย ใช้เรือแลกม้าครับจังหวะนี้สำหรับผู้เล่น POK เอาละครับนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกม ในกระดานนี้ แม่อุตส่าห์ทำมาดีทุกอย่างนะครับ ใช้โคน กินเบี้ย ผู้เล่น POK เลือกใช้ม้าโดดเข้ามาทำลาย โคนของฝั่ง AI จังหวะนี้ใช้เรือตี ม้าฟาดลุก ขุนหลบมาทางนี้ครับโอ้โห สถานการณ์เป็นรองครับสำหรับผู้เล่น POK ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆครับหมากรุก ไทย เอาละครับเดินเรือจับกินเบี้ย AI ไม่สนใจครับปล่อยเบี้ยฟาดเรือลุกไป หลบทะแยง ขุนมาตำแหน่งนี้สำหรับผู้เล่น POK ซ้อนเรือป้าบเอาให้ขนาบเรือลุกไปหนึ่งที ตากดแรงเหลือเกินครับแต่ยังพอเอาตัวรอดได้สำหรับผู้เล่น POK AI ครับ โอ้โหแม่เนี่ยครับฟาดเรือลุกไปอีกหนึ่งทีครับ ใช้เรือไล่ ขุนของฝั่งผู้เล่น POK แม่ เอาละครับจะรอดด้วยวิธีไหนครับสำหรับผู้เล่น POK จะมอบตัวหรือเปล่าครับ ครับลุกอีกหนึ่งที่ จังหวะนี้ครับเลือกเรือมาตำแหน่งนี้ ป้องกันเรือนะครับครับ AI ยืดเรือ เป็นการจับกินโคนด้วย จี้เรือครับสำหรับ ผู้เล่น POK ยืดของเรือครับมาตำแหน่งนี้โอ้โหสงสัยต้องมอบตัวแล้วมั้งครับเนี่ย กิน แล้วก็จบด้วยการ คานเรือลุกไปที่ตำแหน่งนี้ครับสำหรับ AI โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเกมที่ เราได้เห็นม้าขวาสู้กันนะครับโอ้ในกระดานนี้ก็มีความสนุกเพลิดเพลินนะครับเอาไว้ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับสำหรับในกระดานนี้ รูปแบบการขยายหมากของ AI ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตาม รุก Channel ทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น POK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์ต่อสู้หมากรุกในกระดานนี้เอาไว้ให้พวกเราได้รับชมเพื่อความสนุกสนานเฮฮานะครับก็แล้วก็เป็นน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการฝึกเล่นหมากรุกไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.